วันนี้เรามาดูประสิทธิภาพและความทนทานของปั๊มลม Sparmax TC620 รุ่นที่ได้ชื่อว่าเป็นเรือธงของบริษัทผลิตปั๊มลม airbrush ที่ดีที่สุดบริษัทหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปั๊มตัวนี้ถูกใช้งานใน BBboyAir มาประมาณ 9 ปี เกือบจะถึง 10 ปีแล้วนะครับ และเป็นไปไม่ได้เลยที่ปั๊มลมตัวนี้จะทำงานได้โดยไม่มีข้อผิดพลาดถ้าปราศจากการใช้งานอย่างถูกต้องการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ BBboyAir ของเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เราให้ความใส่ใจกับลูกค้าทุกท่านต้องใช้งานปั๊มลมอย่างถูกต้องดูแลรักษาอย่างถูกต้อง ซึ่งก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ปั๊มลมของเรานั้นอยู่ได้นานและอยู่ได้ทน เพราะเรารู้ว่าการที่เราจะซื้ออุปกรณ์ราคาสูงแบบนี้ เราคงไม่สามารถซื้อได้โดยที่ดูแค่ในกระดาษ หรือว่าดูสเปคโดยที่ไม่ได้เห็นตัวจริง ซึ่ง BBboyAir ของเราก็มีปั๊ม TC620 ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัว test ให้ลูกค้าได้มาลองใช้งานจริงๆ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปั๊มลมที่มีอายุเกิน 9 ปีเนี่ยเกือบจะถึง 10 ปีแล้วนะครับ ยังทำงานได้ดีเยี่ยมอยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งปั๊มตัวนี้ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันทำงานทุกวันแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังก่อนเลยนะครับอันดับที่ 1 เลยว่ากำลังอัดและเสียงยังเงียบอยู่หรือไม่นะครับ เงียบไหมโคตรเงียบนะครับ แต่เงียบอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่เรือธงสิ มันเงียบด้วยแล้วมันก็โคตรแรงเลยครับ วันนี้ผมมา test กับเจ้านี่เลยครับ airbrush ไกปืนนะครับเรารู้กันอยู่ว่า airbrush ไกปืนอ่ะโคตรกินลมเลยนะครับปั๊มลมตัวเล็กๆดันไกปืนไม่ไหว แต่ตัวนี้เรือธงนะครับ โอเค พร้อมไหมเอ่ยเดี๋ยวดูกันเลยครับว่าผมโม้หรือเปล่านะครับ ปั๊มลมอีแก่อายุหลายปีของเรา นะครับ เป็นไงเห็นไหมครับ ออกสบายสบายครับ ดันได้สบายสบายครับ เห็นไหมครับ ลมไม่มีกระชากลมไม่มีกระตุกนะครับยิงยาวๆนะครับ ยิงละอองยาวๆเห็นไหมครับแรงลมไม่มีแผ่ว นี่จะ10 ปีแล้วนะ ไม่ได้โม้นะครับจะ10 ปีแล้วนะ ยังทำได้ขนาดนี้นะครับฉะนั้นใครที่แบบอยากได้ปั๊มลมที่ ดีๆ ทนทน สเปคแรงๆ แล้วก็เงียบมากๆ ผมบอกเลย 620 จาก Sparmax ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ตัวนี้ 10 ปีก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะพังนะครับ สภาพแบบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะถึง 15 <laughs> โอเคนะครับ